สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนายกำลังจะไปงานประกาศผลรางวัลของ tellscore กับงาน Thailand Influencer Award ปี 2020
ดีใจที่ได้เจอแล้วก็ขอให้ได้ด้วย
ครับผม
พี่นัทต้องได้อยู่แล้วโอ้โหหน้าผมนมโพก
และผู้ที่ได้รับรางวัล Best Beauty and Fashion Influencer ได้แก่
งานนี้นะคะจะเป็นงานประกาศผลรางวัลให้กับอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยนะคะที่สร้างผลงานไม่ว่าจะเป็นสาย beauty สายสุขภาพ ท่องเที่ยวก็มา แม้กระทั่งสายเกม วันนี้แหละเราจะมารู้กันแล้วนะคะว่าใครคือ Best Influencer ในปี 2020 นี้ ซึ่งนั้นนะคะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในสาย Best Beauty and Fashion Influencer ตอนแรกที่รู้ตัวนะคะว่าเฮ้ยมีชื่อเราเสนอเข้าชิงด้วยเป็น moment แบบฮะฉันนี่นะเราได้หรออะไรอย่างเงี้ยพอนะได้รู้ว่าเอ้ยนะเข้าชิงแล้วอ่ะนะก็ลุ้นเลยว่าอีก2คนที่เป็น Finalist ในสายนี้เนี่ยเป็นใครพอรู้ปุ๊บท้อเลยอะ เพราะว่าเขาคือสวยแล้วก็ปังมากคนแรกก็ต้องเป็นนัทสะบัดแปรง อาชิตาสเตชัน ตูซาวติส มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รางวัล Best Beauty and Fashion Influencer ไปนะคะ อาม่าอวยพรหน่อยวันนี้อัวจะไปงานประกาศรางวัลแล้วอัวไม่รู้ว่าอัวจะได้รางวัลไหม
ได้ได้ต้องได้นัดต้องได้
เพราะว่าอะไร
เฮงเฮงไงเฮงเฮง้โชคดีต้องได้
โอ ย นี่อาม่าอวยพรแล้วนะคะ
ต้องได้เฮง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 
โอเคเจอกันมา
ค่ะ
ได้รับพรจากอาม่าแล้วสู้ครับน่าจะจัดเต็มทั้งผม หน้า และชุด ถ้าพร้อมแล้วนะคะนะฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะมาสะบัดแปรง ทาดาผิววันนี้นะคะน่าจะใช้เป็นเคที่ดอเอ็กพี่เป็กผลิตโชคตัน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 ตา โอ้ CC ลายเสือในตำนานกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับอุ้ย CC ลายเสือในตำนานกลับมาอีกครั้งแล้วครับบอกเลยว่า CC ลายเสือตัวเนี้ยปังมากพูดถึง CC ก็ต้องนึกถึง CC ของ Cathy Doll เป็นรุ่นลายเสือนึกถึง CC ครีมต้อง Cathy Doll แพ็กเกจสวยมาก ยืนหนึ่งตลอดการยอดขาย100ล้านชิ้นบำรุงผิวไปในตัวกันแดด SPF 50 สามารถใช้แทนเบสปรับสภาพผิวได้ในตัวเดียว <laughs> CC ตัวนี้นะคะ ตัวเดียวก็จบ วันนี้เป็นวันสำคัญกับนัทมากๆเลยนะคะ ดังนั้น Product ที่นัทจะใช้เนี่ยก็จะต้องปังอย่างแน่นอน ไม่งั้นนัทก็จะไม่กล้าเอามาใช้ในวันนี้ มันจะเป็นวันที่เราเจอคนเยอะมาก ซึ่ง CC ลายเสือในตำนานกลับมาเนี่ยนัทก็ต้องเอามาเลือกใช้ในวันสำคัญของนัทเลย แล้วดูปรับให้ผิวสว่างกระจ่างใสขึ้น เป็นบำรุงและกันแดดในตัว แล้วตอนนี้หน้าฝั่งนี้ดูเรียบเนียนแล้วก็ดูไม่โป๊ะเกิน ไม่โบกเกิน ผิวดูสวยมากอะ คือจะแก้ผ้าแล้วอีดอก ลงหน้าเสร็จลงคอปุ๊บผิวหน้าสวยอ้าวคอดำพอลงคอปุ๊บอ้าวผิวไหล่ดำลงไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งตัว CC ลายเสือของ Cathy Doll เนี่ยดีมากเลยนะ ราคาก็ไม่แพงด้วย Cathy Doll CC Cream Speed White นะคะ ที่สร้างผิวของนัทให้มันเป๊ะมากๆเลยวันนี้สำหรับการรับรางวัลเนาะ เอาจริงๆนะทำสะบัดแปรงมา 4 ปีแล้วกำลังเข้าปีที่ 5 นานมาก นึกถึงสมัยก่อนแล้วตลกเหมือนกันนะเมนได้นะคะ
ได้ค่ะ 5 เดือนใส่ไม่ได้เสียใจจัง
อะคัดเบ้าก่อนนะฮะ คอยดูด้วยแม่ยังไง
ใช่
อ่ะแม่คอยพิมพ์พูดด้วยค่ะ พูดด้วยค่ะ เดี๋ยว dead air ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือคนที่แต่งหน้าไม่เป็นเลย นั่งแต่งหน้าเพราะว่าวันนั้นนะต้องแต่งหน้าเฉยๆ แล้วนะก็แต่งไปคุยไป ปัจจุบันก็แต่งหน้าไม่เป็นเหมือนเดิม <laughs> นะพูดเสมอนะว่านะไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่ง แต่นะแค่ชอบแต่งหน้า แล้วนะก็ลองในการแต่งหน้าไปเรื่อยๆ บางวันมันก็จะมีลุคที่สวย บางวันก็มีลุคที่เละ ทาราคิ้วก็คือตั้งไว้ก่อนนะคะ <laughs> วันนี้คนคงนึกว่าพี่นัทตื่นเต้นมากจนคิ้วตั้งคือเปล่ามันเป็น signature ของนัทอยู่แล้ว จากการแต่งหน้ามาประมาณ 4 ปีเข้าปีที่ 5 นั้นมีความรู้สึกว่าเราอยากแต่งอะไรเราแต่งเราชอบอะไรเราทำบางคนก็อาจจะบอกว่าคิ้วพี่นัทสวยบางคนบอกคิ้วพี่นัทตลกอะไรเงี้ยแต่นัทมีความรู้สึกว่าถ้าเราชอบก็คือจบเพราะสุดท้ายการแต่งหน้าคือการแต่งหน้าเพื่อเพิ่มความมั่นใจ แต่ถ้าแบบว่าเราแต่งหน้าไปแล้วเราไม่ได้รู้สึกมั่นใจขึ้น อย่าแต่งหาจุดที่เราชอบให้เจอนะคะ ผมวันนี้นะคะนัทอยากจะเปลี่ยนลุคมากๆไปเลย เรามาในสาย beauty and fashion นึกออกปะไปให้สุด เวลามีคนถามว่าลุคไหนยากที่สุดนัทก็จะบอกว่าลุคที่แต่งครั้งแรกอะยากที่สุด <laughs> เพราะว่าทุกลุคมันยากหมดอะค่ะเวลาที่เราไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นมาก่อนอะมันยากเสมอบางคนก็จะบอกว่าขับรถยากว่ายน้ำยาก แต่พอเราทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยากแล้ว การแต่งหน้าก็เหมือนกัน การแต่งหน้าลุคนั้นๆครั้งแรกอะยากเสมอ ตลอดเวลาที่ทำสะบัดแปรงมานะขอพูดเลยนะว่านัทอะเต็มที่กับทุกลุคมากบางครั้งมันก็มีเหนื่อยนะแบบกูเล่นใหญ่ขนาดนี้ทำไม เฮ้ยเราลงทุนเยอะไปไหมบางทีลูกค้าให้เงินค่าจ้างมา5 บาทแต่ว่าทำคลิปเสร็จออกมาไม่เหลือเงินเลยเข้าเนื้อด้วยก็มีหรือเพราะว่าความบ้าพลังความเต็มที่กับการแต่งหน้าเขียนลุคของนัทอะมันเลยทำให้นัทได้รับการยอมรับจากทุกคนมากขนาดนี้ค่ะแล้วก็อย่างลุควันนี้ก็เต็มที่เหมือนกันตอนนี้หลายคนจะงงว่าเอ๊ะช่างผมทำอะไรอยู่เดี๋ยวให้ดู
ไม่ถึงไม่ถึง
พาดา Oh my god เปรี้ยวซ่ามากมัมฉันบอกแล้วว่าฉันเต็มที่กับทุกลุคจริงๆ คือตอนฉีดข้างหลังหัวยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะฉีดหน้าไม่ได้ตื่นเต้นว่าสวยไหมนะตื่นเต้นว่าจะเลอะหน้าไหม <laughs> มันเป็นทรงที่มันต้องทำสดเท่านั้นนะคะเพราะไม่งั้นลายมันก็จะแบบเพี้ยนได้มีแค่สะบัดแปรงเท่านั้นแหละที่จะอะไรขนาดเนี้ย
อุ๊ยเสี่ยวอ่ะ
กระเทยอ่ะเป็นมะเร็งก็ไม่กลัวกลัวไม่เวอร์ Oh my god ถ้าราจมูกเราตอนนี้คือเล็กมากเล็กกว่าความเป็นจริงมาก ตลอดที่นัททำสะบัดแปรงมานะหลายๆครั้งจะมีความสุขกับการที่นัทได้สนอง need ตัวเองฉันอยากแต่งตัวแบบนี้ฟาดหน้าแบบนี้คือถ้าฉันไม่ได้ทำรายการสะบัดแปรงนะคงจะไม่ได้ลุกขึ้นมาแต่งตัวเวอร์แต่นัทเพิ่งรู้ว่าความสุขที่มันเป็นแรงขับเคลื่อนจริงๆเวลาที่นัทได้ทำสะบัดแปรงอะคือการที่มีคนเดินเข้ามาหานัทแล้วแบบหนูแต่งหน้าเป็นเพราะช่องพี่หนูมีความมั่นใจขึ้นเพราะว่าดูพี่แต่งหน้าขอบคุณนะคะอยู่เป็นเพื่อนหนูขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูหายเศร้าหายเครียดซึ่งมันกำลังใจมันมาแบบมากๆมันทำให้นะถึงเราจะทำงานขาดทุนก็ไม่เป็นไรเหนื่อยจากการฟาดหน้าขนาดไหนก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีคนรอดูผลงานของเราอยู่มีคนรอดูสิ่งที่เรากำลังจะทำออกมาอยู่ขอบคุณมากนะคะแต่สีปากตอนนี้ตลกมากเลยขอเกลี่ยก่อน ชนะหน้าเสร็จแล้วนะคะเราก็บอกเลยว่าผมก็
พี่นาชุดมาแล้ว
ปัง ว้าว
นี่
อะไรพี่ทิวซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้แก้มาแล้วนี่ไงไม่มีไหลแล้ว
วีพี่ไปรับรางวัล
ดูแล้วเหรอว่าได้แล้ว
แล้วกูตัดชุดขนาดนี้ถ้ากูไม่ได้นะกูก็อาย
อย่างน้อยก็ได้ best costume มา
เขาไม่มีรางวัล best costume
เดี๋ยวหนูให้เอง
ชนะพร้อมแล้วนะคะสำหรับลุคไปร่วมงาน Thailand Influencer Award เรามาลุ้นกันด้วยนะคะว่านัทเนี่ยจะได้รางวัลไหมคือแต่งเต็มขนาดนี้ถ้าไม่ได้เราจะอายไหมนะเอาเป็นว่าเราเต็มที่ทุกวันอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงในงานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอินฟลูเอนเซอร์ตัวดังๆ top ๆจากทั่วประเทศนะทุกสายมาอยู่รวมกัน งั้นเดี๋ยวไปดูที่งานกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทาราแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่งานแล้วนะคะตื่นเต้นมาก คือฉันแต่งเต็มมากมากเกินกว่าที่คนเขาแต่งกันซึ่งถ้าไม่ได้รางวัลมันต้องมีคนหัวเราะอ่ะแบบว่าอีดอกนี่มึงแต่งอะไรขนาดนี้นึกออกปะก็ขอให้ผลบุญที่ทำมานะคะให้นะได้รางวัลในวันนี้ด้วยคาดหวังนะพูดตรงๆคือพอมันมีชื่อเราเข้าชิงเราก็ต้องคาดหวังว่าเราต้องได้สัญญากับตัวเองแล้วว่าต่อให้เราไม่ได้ก็จะเอาน้อยที่สุดละกันแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะเอางี้ไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าในงานเนี่ยมีใครมาบ้างนะคะแล้วจะเป็นยังไง
ตืดตืดตืดไปตืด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 อ่ะตืดตืดตืดไปตืดตืดเออฟังอยู่
โอเคน้องเต้นนะดูเป็นดาว TikTok กูเต้นปุ๊บเหมือนโดนน้ำร้อนดีดใส่ติดตามอยู่นะฮะครับผม
อ้าว เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะพี่นัท
ขอบคุณมากเลยค่ะละมา
ยังไง
ยังอ่ะ
ชีวิตและแม่และไม่ว่าจริง
โอ้ฉี่จะแตกลุ้นทุกครั้งว่านางจะร้องอะไรต่อใจที่ได้เจอกันนะฮะ
ดีใจที่ได้มาเจอมากๆนะคะติดตามผลงานคิดว่าวันนี้จะได้มาเจอแล้วก็มาเป็นงานอย่างทรงเกียรติคือความสุขของคนผลิตผลงานอะ
นี่ จริงฮะ
นึกออกไหมมันคือแบบรางวัล
พี่หยาดว่าหนูเข้าชิงรางวัลสาขา Beauty Blogger พี่หยาดว่าหนูจะได้ไหม
ค่ะ มันทำไมถึงจะไม่ได้อะ
มันจะทำไมยังไงเราจะไม่ได้นะฮะ
มันยังไงวะ ฮะ มันทำไม อะทำไมถึงจะไม่ได้งง
พี่หยาดอวยพรหนูหน่อยหนูลุ้นมากว่าหนูจะได้ไหม
น้องนัทนะคะคือ beauty blogger ที่แบบว่าเบอร์ต้นๆเบอร์สุดยอดทำไมถึงจะไม่ได้ถ้าไม่ได้ปุ๊บเดี๋ยวที่จะไปตีกรรมการให้เลย
โอ้โห
ต้องได้เท่านั้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้
ได้
มาแต่งหน้าให้หน่อยสิ
ใครอยากให้นัทแต่งหน้าอะไรให้พี่หยาด
บอกมาเลยจ้ะ
ซิงเกิลใหม่เนาะเดี๋ยวหนูไปฟาดหน้าให้แม่พร้อม
บอกมาเลย ได้ค่ะได้เลยยินดีมากๆ
พี่สิงห์จ๋าหนูมาเข้าร่วมชิงรางวัลอยากให้พี่สิงห์ช่วยอวยพรหน่อย
โชคดีนะฮะผมเองก็ชิงด้วยวันนี้ก็รู้สึกดีใจเนาะดีใจด้วยแล้วก็ดีใจด้วยกันด้วยนะครับผมทำเรื่องอินฟลูเอนเซอร์นี่มันไม่ง่ายเลยนะหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องที่มันแบบว่าทำกันเล่นๆอะไรแต่ว่ามันต้องใช้ระเบียบเยอะมากใช้พลังงานเยอะมากขอให้คุณนัทชนะในวันนี้นะครับผม
ฮะ ได้ ค่ะ อืม โอ้โหขอบคุณค่ะขอให้เถื่อนทราเวลได้รางวัลด้วยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
หล่อนจะประกาศรางวัลแล้วหล่อนว่าฉันจะได้ปะ
พี่นัทต้องได้อยู่แล้วโอ้โหหน้าผมนมโพกพ่อ glitter ทั้งตัวขนาดนี้อะไรมันไม่ได้พี่นัท
ไอ้คือตอนแรกลุ้นมากว่าถ้าเอแคร์เข้าชิงด้วยอ่ะนัทก็คงหมดสิทธิ์
โอ้โหพี่นัท
แต่โชคดีน้องเอแคร์ไม่ได้เข้าชิงด้วย
ใช่ค่ะพี่นัท <laughs> ไม่ก็ขอให้พี่นัทได้ละกันเป็นความหวังของหมู่บ้านเราพี่นัทเคยพูดกับหนูว่าถ้าไม่ได้รางวัลนี้อาจจะอยู่ต่อไม่ไหว นะคะก็ขอให้ได้ละกันเพราะว่าเชื่อว่าคนที่เขาดูคลิปนี้ก็อยากให้พี่นัทอยู่ต่อ
โอเค นี่ถ้ากูไม่ได้วันนี้ปุ๊บกูต้องปิดช่องเลยเหรอ
ปิดเลยไม่ไหวแล้วนัทไม่ไหวแฮชแท็กนัทไม่ไหว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่จะเชิญไปออกสะบัดแปรงคะ
โอ้โหยินดีค่ะวันนี้มาในลุคอะไรคะ
ก็เป็นมาในรูปของรีบวิ่งมาจากสภาแล้วเปลี่ยนชุดไม่ทันค่ะ
นี่
จะโดนไหม
ต้องบอกว่าตอนนี้คุณแม่ดังมากใน TikTok
ก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าดังเขาก็น่าจะให้รางวัลนะยินดีกับนัท Nisamanee ด้วย
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
นะคะ คือเป็น FC มากๆแล้วก็เชียร์มากๆที่ Nisamanee ก็ที่สุดไงสุดตีน
<laughs> รีบกลับไปสภาแม่รีบกลับไปสภา <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับน้องตู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งผู้เข้าชิงในสาขาเดียวกั่นลุ้นไหม
ใช ลุ้นมาก แต่ประเด็นป้าคือ
เรามาคนละเวเลยอะ
ยังไง ตอนเห็นพี่นัทลง story คือแบบเอาและแต่งตัวมารับมงและ
ไม่ ต่อให้ไม่ได้มงกูก็แต่งตัวเต็มที่แล้ว
ว่ายังไงพี่นัทก็ได้ รู้สึกว่าพี่นัทอะเป็นคนที่เหมาะสมกับรางวัลที่สุด เพราะว่าเราเห็นทุกคลิปอะเห็นเลยว่าพี่นัทอะลงทุนกับทุกอย่างจริง ๆ คือถ้าเราได้เราก็จะละอายแก่ใจนิดนึงนึกออกปะ
มา ตาก็แอบคิดว่าน้องตู่น่าจะได้เพราะว่านางเป็น beauty blogger ที่เท่ที่สุดสวยเท่แล้วเขาเวลาคนชมนางก็ชมแค่พี่นัทสวยแต่เวลาคนชมเมียตู่จะบอกว่าขอเป็นผัวได้ไหมให้
ว่าไป แบบขอเป็นเมียอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามันมีชะนีสักหนึ่งคนจะโหวตอ่ะมันก็ต้องโหวตให้หล่อนไม่ได้โหวตให้ฉันน่ะ มาลุ้นกัน
ได้ได้
คนในงานเยอะมากแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขากำลังจะเริ่มประกาศรางวัลกันแล้วนะคะหน้าฉันยังเป๊ะอยู่ไหม
เป๊ะมากพี่นัทพี่นัทไม่ทำอะไรมา
ผิวหน้าวันนี้เป็นยังไง
มันเนียนกริบอะ
เพราะว่าฉันใช้ CC Line เสร็จในตำนานของเคที่ดอว่าแล้วใช้อันนี้
ก็เลยหยิบมา ก็ว่าอยู่ว่าทำไมวันนี้หน้าเนียนจังไม่หย่าเลย
พร้อมแล้วได้รางวัลหรือเปล่าไม่รู้หน้าฉันต้องผ่องที่สุด
ไปเร็วไปเร็ว
นัดได้นั่งข้างพี่มินนะ หลังจากที่ดูนางไลฟ์ดึกๆดูนางพาเราไปเที่ยวแบบบ่อยมากวันนี้พี่มินก็เข้าชิงเหมือนกัน
ใช่
ในสาขา
สาขา Travel and Lifestyle ค่ะ
แม่ต้องได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เพจแม่คือปังที่สุดแล้วหรือจะไม่
ไม่แน่เหมือนกันนะไม่รู้
ใครจะต้านนะ ขอเกาะความดังไปด้วยนะฮะ
โอ้ยตายแล้วพี่ต้องเกาะเราด้วยจ้ะแต่งหน้าสวยมาก
ขอบคุณครับผมวันนี้เราสองคนก็จะลุ้นรับมงไปด้วยกัน
ลองมาดูกันนะครับว่า Finalist ทั้ง 3 ท่านที่เข้ามาเป็นใครกันบ้าง เชิญชมครับ
ตอนนี้ถึงสาขาของนันแล้วนะคะ แม่จะได้ไหมเนี่ย แล้วคู่แข่งเป็นอาชิตาเป็นยายสาวติดอ่ะ โอ๊ยแล้วก็เธอคนเดียวมันจะเอาอะไรไปสู้
และผู้ที่ได้รับรางวัล Best Beauty and Fashion Influencer ได้แก่ คุณนัท Nisamanee เลิศวรพงศ์ครับผมคุณนัท Nisamanee เลิศวรพงศ์ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนัทด้วยครับ เรียนเชิญครับคุณนัทครับยินดีด้วยนะครับโอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราในวันนี้ด้วยครับนี่เธอผู้นี้นะฮะคือหนึ่งในตัวท็อปของ LGBT ที่ประสบความสำเร็จนะครับจากเวที Miss Tiffany 2012 นะครับ สู่อินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เรารู้จักกันในชื่อนัทสะบัดแปรงนะฮะ นอกจากความสวยแล้วเนี่ย เธอยังทำคอนเทนต์รีวิวการแต่งหน้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยการ createลุคตามกระแสได้หลากหลายจนน่าทึ่งครับ และนี่ก็คือคุณนัทครับนี่
เย้ สรุปนั่งข้างพี่มิ้นดิฉันก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยนะคะ
ได้เหมือนกันเลยค่ะ
ปังมากฮะ ในงานวันนี้มีอินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก แต่นัทเป็น FC ก็ไม่กี่คน หนึ่งในคนที่นัทดูทุกคืนคือช่องแพรวิวนะคะ แล้ววันนี้พี่วิวก็ฟาดมาแล้วไหนไหนเล่านิดนึงรางวัลอะไรฮะ
ก็ได้ Best Storytelling ค่ะ ก็คือเป็นช่องเล่าเรื่องช่องขี้โมช่องพูดไปเรื่อยๆอยากให้เปิดโอกาสให้พูด
นี่พอได้พูดแล้ว
ก็จะไม่หยุด
นี่หนูขอสารภาพก่อนว่าหนูเป็น FC ช่องพี่วิวมาก ก็อยากมีโอกาสขอทำคลิปพี่วิวคลิปหนึ่งเคยบอกไปแล้วเนาะ เพราะกระเทยจะมีคำว่าภาษาลู ซึ่งนัทอยากรู้มากว่าภาษาลูมีที่มาที่ไปยังไง
ใช่กำลังค้นข้อมูลอยู่รับรองว่าถ้าค้นเจอนะ เป็นคลิปที่สนุกมากๆ แน่ๆ แต่มันหายากมากเลยทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดหาเจอก็ได้ดูแน่ๆค่ะ
เย้ค่ะดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีด้วยเหมือนกันนะ
ได้มาแล้วนะคะ กับรางวัลนี้เลย Thailand Influencer Award ในสาขา Beauty and Fashion Influencer นะคะความรู้สึกตอนนี้นะอิ่มอกอิ่มใจมากๆ เพราะว่ารางวัลนี้นะคะ เขาตัดสินจากกรรมการส่วนหนึ่ง และผลคะแนนโหวตจากทั่วประเทศ จะบอกว่านะเป็นคนมีปมก็ได้นะ คือนะรู้สึกว่านะจะได้รับการยอมรับก็ต่อเมื่อมีคนให้การยอมรับนะ แล้ววันนี้การที่ทุกคนจากทั่วประเทศโหวตให้นะชนะรางวัลนี้นะรู้สึกว่านะได้รับการยอมรับจากทุกคนจริง ๆ มันทำให้นั้นมีแรงผลักดันในการที่จะลุกขึ้นมาแต่งหน้า ลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันเป็นบางมากพี่นัทอีกครั้งอ่ะ ปีนี้เป็นปีที่หนักสำหรับนัทมาก บางคนก็ยังอยู่กับนัทตลอดรักนัทเสมอนัทขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริง ๆนะคะ สิ่งนี้มันจะเป็นกำลังใจให้นัทอะตื่นขึ้นมาทำสะบัดแปรงต่อไปในปีที่ 5 6 7 8 9 10 จนเป็นกระเทยแก่กูยังแต่งหน้าอยู่ จะ create look ปังๆมาให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับผลงานของนัทอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs>